สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วในรายการ Enjoy Everything Channel นะคะ ชวนกินชวนเที่ยวออสเตรเลียนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ พาเด็กๆมาเลาะกินข้าวอยู่ที่ร้านเวียดนามข้างหลังอีกแล้ว ไปติดตามชมและติดตามชิมพร้อมๆกันค่ะ พามาร้านลับอีกหนึ่งร้านนะคะ ชื่อร้านชุงกี้ค่ะ อยู่แถวเวอร์จิเนียวันนี้เราอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียกันนะคะ ไปดูในร้านว่ามีอะไรน่ากินมั่งนะคะ ร้านลับนะคะ นี่นะคะ ร้านชุงกี้ค่ะ เปิดกันตามนี้ดูมีอาหารมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเหมือนพวกติมซิม หมูกรอบหมูแดง เป็ดปักกิ่งของที่นี่นะคะ เปิดให้บริการกันตามนี้ค่ะ นี่นะคะ signature ของร้านคือเป็ดค่ะ ดูสิคะ อะไรแวบๆแวบๆแวบๆดูสิเรียกว่าเป็ดปักกิ่งค่ะ ของร้านชุงกี้นะคะ signature ของร้านเลยนะคะ ไปชิมกันค่ะ คู่กับหมูกรอบกรอบๆค่ะ ร้านลับนะคะ มาดูก็ช็อปๆกันค่ะ
Only one, just one.
So, yep, and two duck, please. Yep, thank you. เนื้อหมูกรอบหมูกรอบที่นี่เขาเรียกว่า roast pork ร้านนี้เขามีขาย
Thank you, thank you.
นี่นะคะ signature ของร้านคือเป็ดค่ะ ดูสิคะ อะไรแวบๆแวบๆแวบๆดูสิเขามีหลายเมนูร้านนี้ แต่วันนี้เราไม่มีเวลามานั่งกิน นี่นะคะ เป็นร้านอาหาร ที่นี่เป็นร้านเวียดนะคะ เราดูบรรยากาศโดยรอบไปก่อน เดี๋ยวรอบต่อไปเราจะเข้ามา ชิมกันไปดูครัวเขาร้านลับที่จะไม่ลับอีกต่อไปนะคะ นี่ค่ะไคลแม็กซ์อยู่ตรงนี้ signature ของร้าน ดูเขา chop เป็ดนะคะนี่เจ้าของร้านชุงกี้ ร้านชุงกี้ ซูมดูอันนี้เป็ดปักกิ่งนะคะ เขาเรียกว่า Peking duck เนาะที่นี่ นะคะ ร้านตรงนี้อยู่ที่เวอร์จิเนียนะคะ ค่ะ signature
7, 70, 80.
Duck
Yeah.
โอ้ 70-80 ตัวในช่วง New Year ก็คือช่วง Happy Chinese New Year, right?
Only
อือฮึ
one day.
อือฮึ What the normal day? How many ducks in the normal day?
No more 25, 30.
อ๋อ อันนี้ค่ะ เป็ดปักกิ่งนี่นะคะ signature ของเขา เกือบ 30 ตัวต่อวัน คูณไปนะคะ ตัวละ 40 40 เหรียญ 40 ดอลลาร์ but it's so delicious. Confirm, confirm. Roast pork วันนี้กับเป็ดของร้านนะคะเขามีเยอะอยู่ แต่วันนี้เราไม่มีเวลา เรามาเอาแต่เป็ดไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันค่ะ Thank you, see you, bye bye. เมนูของร้านนะคะ ตามนี้เลยนะคะ เราสั่งซุปหมี่เหลืองนะคะ มาช้าร้านเขาอุปกรณ์ยังใกล้จะหมดปักกิ่งค่ะ ของร้าน Chung Ky นะคะ signature ของร้านเลยนะคะ ไปชิมกันค่ะ คู่กับหมูกรอบกรอบๆค่ะ นี่นะคะเราสั่งซุปง่ายๆเลย เพราะเขาไม่มีอะไรแล้ววันนี้ก็มีแต่ egg noodle มีเหลืองก๋วยเตี๋ยวกันค่ะนี่นะคะ น้ำซุปเขาหอมค่ะ น่าจะหอมแบบหอมเห็ดแบบนี้ วันนี้เราสั่งเป็นหมี่เหลืองค่ะ ที่นี่เรียกว่า egg noodle นะคะ มาชิมซุป แล้วก็ชิมเส้นกันนะคะ ร้อนเป่าก่อน ลวกเส้นได้ดีเยี่ยมมากเลย เส้นแบบกรอบๆดีนะคะ นี่เขาเรียกว่า bok choy คล้ายๆผักคะน้ากรอบๆนะคะ เขาก็จะใส่แบบแครอทมาให้ด้วยนะคะ ด้วยเล็กไปนิดนึง คนแทบจะไม่ได้นะคะ สั่งแต่ egg noodle ไปนะคะ ถ้วยนี้ก็เหมือนจะเป็น vegetable ผักไปกินก่อนค่ะ นี่นะคะ signature ของร้าน Peking Duck ค่ะ ชิมกันนะคะ จิ้มกับน้ำจิ้มของเขาเนื้อนิ่มดีเนื้อนิ่มหนังเปื่อยนี่ค่ะชิ้นใหญ่ๆ บึ้มๆค่ะ กินคู่กับ นี่ค่ะเขาเรียก bok choy ตรงก้านเขาจะกรอบๆนะคะ กินคู่กันจิ้มกับน้ำซอส เนื้อเป็ดฉ่ำๆเลยค่ะ นี่นะคะ คน enjoy กัน ส่วนอันนี้เป็นหมูกรอบค่ะ ใหญ่ๆเลยนะคะดูสิ บึ้มๆเขาหอมเครื่องเทศของเขาเนาะ
หมูกรอบรสชาติกลมกล่อมที่สุด
ค่ะไม่กลัวอ้วนก็จะขอสัก 2-3 ชิ้นจัดไปคำใหญ่ๆกันนะคะ อยากจะนำเสนอมากๆนะคะ signature ของร้านนี้คือเป็ดปักกิ่งค่ะ Peking duck นะคะ หนังของเขาจะแดงๆฉ่ำๆเนื้อของเขาจะนุ่มๆค่ะ ชิมโชว์กันเลยอร่อยมากนะคะ กินคู่กับผักแก้เลี่ยนเป็นอย่างดีนะคะ จะกินกับข้าวก็ได้ จะกินกับบะหมี่ก็ได้นะคะ ร้านนี้เป็ดปักกิ่งดังมากค่ะ
ขอบคุณร้านชุงกี้มาณที่นี้ด้วยค่ะ เพื่อนๆท่านไหนหิวก็ตามไปที่พิกัดร้านนี้ได้เลยนะคะ พิกัดร้านตั้งอยู่ที่เวอร์จิเนียนะคะ ไปตามที่อยู่กันได้เลยค่ะ ร้านเปิด 7 วันตั้งแต่ 9 โมงครึ่งถึง 8 โมง 2 ทุ่มกันนะคะ สะดวกแบบไหนก็จัดไปจะกินที่ร้านหรือจะซื้อกลับบ้าน ก็แล้วแต่นะคะ ขอให้อิ่มอร่อยไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณร้านชุงกี้มาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามของเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจของแฟนคลับค่ะ ติดตามคลิปดีๆ คลิปใหม่คลิปหน้าว่าจะมีคอนเทนต์ไหน พาไปกินไหนดี พาไปเที่ยวไหนกันนะคะ ติดตามให้ได้ค่ะ ขอบคุณมาณที่นี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ